เมฆวินัยชี้แจงเปลี่ยนชื่อใหม่คนเก่าเป็นศพตายไปแล้วเริ่มชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมเมฆวินัยเปลี่ยนชื่อเป็นเมฆหัสนัยบอกคนเก่าเป็นศพตายไปแล้วเหลือแต่คนใหม่กัลยาณมิตรที่เคารพแฟนๆยังส่งแรงใจไม่ขาดเมฆวินัยกรณีเปลี่ยนชื่อใหม่ลั่นรู้สึกดีขึ้นลุ้นเดินสายขอขมาเจ้ากรรมนายเวรแล้วจะเจอทางรักษาโรคหรือไม่สิ้นปีมาดูผลกันหลังจากเมฆวินัยไกรบุตรที่ล่าสุดได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมฆหัสนัยไกรบุตรได้เดินทางมาเปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐซึ่งหลังจากจบรายการเมฆหัสนัยก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดของเจ้าตัวถึงอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองที่หลายคนเห็นภาพแล้วตกใจมากให้ฟังว่าอาการตอนนี้เริ่มคันเพราะอากาศเย็นพอเย็นมากๆมันจะคันพอโดนแอร์มากๆมันจะคันถ้าไม่ห่มผ้าแต่ถ้าอากาศเหมาะๆมันจะไม่คันยิ่งกลางคืนถ้าอากาศเย็นๆคันมากถ้าเหงื่อออกมากก็จะคันต้องปรับอุณหภูมิให้ดีๆถามว่าทำไมอยู่ดีๆมือถึงเป็นเช่นนั้นได้เป็นศพครับมือเป็นศพเลยหน้าเขียวเหมือนศพเลยตอนนี้ดีขึ้นครับเจ้าตัวโชว์มือและแลบลิ้นให้ดูใช้ยาครับจากที่เขียวๆทางหน้าปากลิ้นตอนนี้สีชมพูดีขึ้นมากผิวสีชมพูแต่ไม่รู้นะรอดูสิ้นเดือนว่าเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนตัวก็ไม่ทิ้งยาปัจจุบันก็ยังใช้สเตียรอยด์อยู่ใช้ยาของโรงพยาบาลจุฬาอยากเตือนคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ขอร้องนะอย่าไปลองยามั่วๆรักษาโรงพยาบาลไว้ที่ดีรักษาให้เป็นหลักเป็นแหล่งถ้าจะลองให้ถามอาจารย์หมอที่ประจำตัวก่อนว่าได้ไหมทานได้ไหมกินได้ไหมสำหรับยาตอนนี้เหลือสองเม็ดไม่แน่ใจว่าวันศุกร์นี้จะได้ลดยาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ถ้าหากว่าอาการดีขึ้นเขาจะลดยาอีกเขาไม่อยากให้กินสเตียรอยด์เพราะมันไม่ใช่ยามันเป็นแค่ยากดภูมิมันไม่ใช่ยารักษาตอนนี้อาการหนักๆคิดว่าตัวเองเป็นศพลุ้นสิ้นปีนี้อาการจะเป็นอย่างไร คิดว่าตัวเองเป็นศพตายไปแล้ววินัยไกรบุตรตายไปแล้วเหลือแต่หัสนัยไกรบุตรดีขึ้นมากไม่ต้องห่วงมาดูกันว่าสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรอัปเดตอาการให้ฟังวันศุกร์นี้ดูว่าจะลดยาหรือไม่เรื่องเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้ทำไปห้าคนแล้วตอนนี้ทำไปห้าคนเหลืออีกสองคนต้องขึ้นไปลำพูนไปหาอีกสองคนทำแล้วก็ดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอย่างน้อยๆเราก็สบายใจจริงไม่จริงไม่รู้อย่างน้อยเราได้ทำได้ขอขมากรรมได้ทำบุญทำทานคิดว่าดีนะดีกว่าไม่ทำเลยหนุ่มดีใจทักมือเมฆเริ่มขาวใสหลังจากเห็นมือดำเมฆบอกว่าก็ดีขึ้นนะหน้าก็ดีขึ้นจากก่อนนี้หน้าเขียวดำเหมือนศพพูดตรงๆใครมาดูก็บอกเขียวเหมือนศพคุณหนุ่มเห็นดีใจดีขึ้นเยอะตอนนี้เห็นผิวเลยอาบน้ำเปล่าได้ไม่ต้องอาบน้ำเกลือตื่นมาก็ร้องหน่อยเพราะมีที่คอบ้างมีแผลร้องโอยโอยมีแผลแต่ถือว่าฝ่าด่านมาเยอะขอบคุณอาจารย์ไพศาลอนุเคราะห์ทั้งที่เราไม่ได้ไปเลยถ้าดีขึ้นจะไปเองรอบสองเมฆวินัยกล่าวด้วยว่าอันนี้แปลกประหลาดนักผมไม่ตื่นเช้าเพื่อไปส่งลูกเพราะขับรถไม่ไหวจะคันโน่นคันนี่เอบอกต้องไปหาอาจารย์ไพศาลผมนึกในใจเอาวะสู้เชื่อไหมคืนนั้นนอนดีทั้งคืนตื่นขึ้นมาไม่คันเลยขับรถไปส่งลูกก่อนหน้านี้ขับรถไม่ได้ขับไปคันไปยึกยักไม่มีสติวันนี้นั่งนิ่งอาจจะเจ็บมือหน่อยแต่ไม่ทุรนทุรายเจ้าตัวเผยถามว่าเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนรกสวรรค์ไหมเมฆยอมรับแต่ก่อนไม่เคยเชื่อเลยที่เชื่อไม่ใช่เพราะแก่แต่คิดว่าวันนี้คุณไปฆ่าลูกฆ่าเมียเขาเขากลับมาฆ่าคุณหรือกฎหมายรับกรรมในคุกหรือสัตว์มันเอาคืนไม่ได้แต่สิ่งไม่ดีจะกลับเกิดมากับเรามันไม่ใช่เรื่องมโนมันเรื่องจริงหนุ่มคงกระพันบอกว่าตอนนี้ตามหาครูที่ปัตตานีอีกหนึ่งคนที่อาจารย์ไพศาลบอกว่าเมฆวินัยเคยไปทำกรรมไว้ในอดีตชาติเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านบานาปัตตานีชื่อฮับเซาะบราเฮ พยายามโทรไปโรงเรียนแต่เขายังไม่รับสายถ้าดูอยู่หรือมีญาติพี่น้องไม่รู้ท่านจะเชื่อเรื่องพวกนี้หรือไม่อย่างไรขอโอกาสกัลยาณมิตรที่เคารพอาจารย์ไพศาลบอกว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้จะอยู่ถึงแปดสิบเมฆตอบว่าอันไหนเท่าไหร่ก็ได้ขอแข็งแรงเดินได้กินได้อย่าเป็นภาระใครเมฆวินัยไกลบุตรเผยปัญหาเวลาเอบอกไปวัดทำบุญวันพระใหญ่ทรมานทุกทีตุ่มขึ้นบ้างคันเหมือนมีเหตุมีมารผจญพอเอบอกพรุ่งนี้ไปวัดทำบุญวันพระใหญ่ขนลุกกลัวเลยเกรงคืนนี้เอาไงพรุ่งนี้จะรอดไหมแต่ครั้งนี้จะตั้งจิตจะทำให้สำเร็จเหนื่อยเจ็บก้นมีแผลจะไปให้สุดทางเราต้องมีจิตศรัทธาต้องเชื่อมั่นด้านภรรยาวินัยไกลบุตรเผยอีกหนึ่งคนที่พี่เมฆต้องไปขอขมากรรมครูที่ปัตตานีว่าติดต่อไปโรงเรียนสองแห่งไม่มีชื่อนามสกุลนี้แต่มีเรื่องน่าอัศจรรย์ว่ามีพี่ที่รู้จักกันเป็นคนปัตตานีแต่มาอยู่ที่กรุงเทพแต่พ่อแม่พี่เขายังอยู่ปัตตานีบ้านห่างจากโรงเรียนเจ็ดกิโลเลยให้พ่อพี่ขับรถไปสอบถามสุดเหลือเชื่อฮับเสาะบาเฮมีตัวตนจริง กัลยาณมิตรที่เคารพนี่ก็คือเรื่องราวคุณเมฆวินัยไกลบุตรที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และช่วยเป็นกำลังใจให้พี่เมฆวินัยไกลบุตรให้ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตในครั้งนี้ไปด้วยดีด้วยความราบรื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ